สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ ชาวไร่นา Channel ครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับ มาชมรถหกล้อนะครับบรรทุกอ้อยนะครับ ks เหมือนเดิมครับ นี่ก็เต็มคันรถแล้วนะครับ ใส่ไปประมาณแปดตันครับ เดี๋ยว อีกหน่อยก็จะออกจากไร่ครับ จะเดินทางไปที่โรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีครับ ที่ตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรครับ เดี๋ยวให้โชเฟอร์ โชเฟอร์เคลียร์ รอบคัน ตรวจเช็คก่อนออกจากไร่ครับ แล้วก็จะเอาป้ายนะครับป้ายเตือนมาห้อยด้านหลัง นี่ครับ รถเล็กก็ประมาณนี้ครับใส่ไปประมาณ เจ็ดแปด ตัน ไม่ใส่เยอะครับอันตราย ป้ายนี่เขาให้มากวะ
บ่ให้มาเขากินข้างๆเบิดนี่ครับ
<laughs> ก็ส่งอ้อยนะครับเข้า เข้าโควต้าหมายเลขโควต้าของตัวเองที่ไปเปิด เปิดไว้กับโรงงานนะครับ ก็จะตัดอ้อยสด ตัดอ้อยสดอย่างเดียวครับอ้อยไฟไหม้ ไม่ได้ตัด นี่ก็ต้องไปขึ้นไปขึ้นทะเบียนด้วยนะครับสำหรับชาวไร่ ที่เอาอ้อยเข้าโควต้าต้องขึ้นทะเบียนกับ สมาคมชาวไร่อ้อยนะครับ เกษตรกรที่ไปขอโควต้ากับโรงงานไปเปิดหมายเลขเสร็จ
เนี่ยหน่อย
ก็ต้องนำแบบฟอร์มการยื่น แบบฟอร์มการลงทะเบียนขอโควต้า ไปยื่นกับสมาคมชาวไร่อ้อยอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อ จะได้รับเงินส่วนต่าง
พ่อเจ้าก็ทิ้งน้ำแล้วกันแล้วบูเปล่า
ของ ราคาอ้อยครับ สมมติว่าส่งอ้อยเข้าครบจำนวนโควต้าเสร็จปุ๊บสองร้อยตัน แล้วทีนี้โรงงานจะมีเงินช่วย สำหรับอ้อยสดตันละห้าสิบบาท เราก็จะได้ส่วนนี้เพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็จะมีค่า ซี ซี เอส ค่าความหวาน เพิ่มเข้ามาอีกครับสำหรับอ้อยสดนะครับนี่คือข้อดีของอ้อยสด เมื่อนี้เชียวจะเที่ยวเนี่ย
เดียว
เมื่อนี้เชียวจะเที่ยวครับ
มันเมื่อย
เอาเที่ยวเดียวบ่
เอาเสือเดียวพ่อ
<laughs> บ่เกี่ยวเจ้าของละ
ขันเขียวก็ได้อยู่ขันขันเมื่อหันใจ
นะครับ
แต่คนเขามันเมื่อยบนรถถีบ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยจะออกจากไร่แล้วครับ ครับผมรถบรรทุก ks นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าแบกประมาณแปดตันครับกำลังจะออกจากไร่แล้วครับ โอ้ ก็ช้าๆนะครับขับตามร่อง ก็มาเรื่อยๆครับมาช้าๆครับ รถ รถหนักนะครับไม่เหมือนรถเบา คนขับก็ต้อง ใจเย็นครับ อาศัยความชำนาญ ทางออกจากไร่ก็ต้อง ก็ต้องปรับแต่งทางไว้ดีๆนะครับเพราะว่า เมื่อรถออกจากไร่แล้วเนี่ยคือรถมัน แบกน้ำหนักไปแล้วครับ เกิดว่าทางเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วรถเสียการทรงตัว ก็อาจทำให้รถพลิกคว่ำได้ครับ โอเคครับไม่มีปัญหาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ